ครั้งที่แล้วนะครับเราได้เล่าเกี่ยวกับขุนนางในยุคราชวงศ์ถังเนี่ยเขามีระดับอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละระดับเนี่ยเขาแต่งเสื้อสีต่างกันยังไงนะครับ เริ่มต้นที่ระดับ1ถึง3หรือว่ายี่ผิงถึง3ผิงนะครับผมเขาจะใส่เสื้อสีม่วงนะครับผมเพราะว่าสีม่วงเนี่ยถือว่าเป็นสีที่สูงส่งในสมัยนั้นเนาะต่อมานะครับระดับ4เนี่ยจะแต่งเป็นสีแดงเข้มนะครับ ส่วนระดับ 5 เป็นสีแดงอ่อน ระดับ6นะครับเป็นสีเขียวเข้ม ระดับ 7 คือสีเขียวอ่อน ระดับ 8 คือสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็ระดับ 9 คือสีน้ำเงินอ่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในระบบ 9 ระดับนะครับ เขาก็จะใส่เสื้อสีเหลืองหรือสีขาวนะครับ แต่ว่าพอเวลาต่อมานะครับ ช่วงกลางราชวงศ์ถังนะครับ สีเหลืองก็คือสงวนสิทธิ์ให้แค่ฮ่องเต้ใส่เท่านั้นนะครับ เท่ากับว่าเขาก็จะไม่สามารถใส่เสื้อสีเหลืองได้แล้วนะครับผม และอันนี้ก็คือการแต่งตัวของขุนนางในราชวงศ์ถังนะครับ อยากรู้แบบนี้อีกไหมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ